สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้วันอังคารที่ 9 มกราคมค่ะ ตอนนี้มาถึงตอนเช้าประมาณ 6:15 นะคะ ทีแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้ว แต่ว่าจะมาซื้อของอย่างเดียวแล้วเจอราคาผักบางอย่างมันถูกมากเลยค่ะ ก็เลยลองถ่ายดูหน่อยกระหล่ำวันนี้ 10 บาทนะคะผักกาดลุย 20 ถั่วลันเตา 60 บาท ดอกกระหล่ำ35 เห็ดถ้วยแพ็คละ10 หอมใหญ่ 35 แตงร้าน 25 แตงกวา 30 มะเขือเทศท้อสีดา 25 บาท ผักบุ้งจีน 40 อยู่นะคะ คะน้า 15 บาท ทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กค่ะ อันนี้ต้นหอมค่ะเนี่ย ต้นหอมคือถูกมากเลยค่ะ 1 มัด 25 บาท ผักกาดลุยก็ 25 กะหล่ำ 15 สวยๆ ผักกาดหอม 15 บาท ชะอมกำละ 30 บาท สะเดา 15 บาท ดอกกะหล่ำร้านนี้ก็ 35 บาทนะคะ เห็ดนางฟ้า เห็ดภูฐาน ราคาแพ็คละ 10 บาทเท่ากันค่ะ ต้นหอมเบอร์สวยๆ สวยกริ๊กเลยนะคะ 30 บาท เนี่ยเบอร์เนี้ยจะ 25 บาท 1 กิโลกรัมนะคะ คือถูกมากเลยค่ะหลังปีใหม่ อันนี้เห็ดเข็มแพ็คละ 15 บาท แล้วก็พริกแดงลงมาเลยนะคะ กิโลกรัมละ 50 บาท กะหล่ำร้านนี้ 10 บาทค่ะ มะนาว 2 ใบ 5 หอมใหญ่ 35 มะเขือเทศท้อร้านนี้ 25 บาท อันนี้กระจาดละ 10 บาทค่ะ คือเห็ด 2 แพ็คอะค่ะ 10 บาท เนี่ยกระจาดละ 10 บาทหมดเลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ 50 บาท ขิงกลางแก่กลางอ่อนนะคะ 40 บาท เนี่ยค่ะพริก ถ้าเป็นพริกเขียวจะ 40 บาท พริกแดง 50 บาท พริกแดงชี้ฟ้า 70 บาท อันนี้เป็นมะระขี้นก น้ำเต้านะคะ แตงกวาร้านนี้ 20 มะเขือเปราะ 15 มะเขือเทศท้อสีดา 20 บาทเท่ากัน มะเขือพวง 50 พริกสวน 180 ผักบุ้งจีนร้านนี้ 25 บาท ถั่วฝักยาว 60 ถั่วลันเตา 60 แตงร้าน 20 แครอท 20 ยอดคะน้าฮ่องกง 35 บาท มะระ 25 ไชเท้า 12 ผักชี 50 บาท ใบกะเพรา 70 บาท โหระพา 35 บาท ปวยเล้ง 25 บาท เนี่ยผักชีถูกมากเลยค่ะเนี่ยกิโลกรัมละ 25 บาท เป็นชีไทยด้วยนะคะ กวางตุ้งยกถุง 40 บาท เนี่ยผักชีถ้ายกถุง 5 กิโลกรัม 120 ผักบุ้งจีนยกมัด 120 เกิดอะไรขึ้นกับผักชีคะเนี่ย ปลาทูไซส์นี้ 60 บาท สวยๆ สวยมากเลยนะคะ ตัวใหญ่เลยค่ะ อันนี้ท้อสีดา แตงกวา แตงร้าน มะม่วงนี้เป็นแก้วขมิ้นนะคะ25 บาทสวนเชียงใหม่80 บาท พริกแดงร้านนี้60ผักชีฝรั่ง35 บาท ต้นหอมร้านนี้40 บาทผักชี50กะหล่ำ15 บาท มะเขือม่วง15 บาท มะละกอดำเนินยกถุง120ถ้าอย่างเป็นลูกกลมๆจะ70 บาทอันนี้แตงร้านนะคะ180แตงร้านเป็นกิโล22แตงกลาง20ถั่วฝักยาวร้านนี้50ค่ะ ผักกาดหอม15ร้านนี้คะน้า10 บาทต้นเล็ก12กวางตุ้ง10 บาท โหระพา30กะเพรา70ผักชีฝรั่งร้านนี้30 บาท กวางตุ้งไต้หวัน20 บาทพริกแดงร้านนี้ก็50ส่วนมากจะอยู่ที่ราคา50เลยนะคะมะละกอร้านนี้130ขิง50กระชาย65พริกสวนร้านนี้110พริกแดง45 บาท ผักบุ้งไทยกำละ10 บาทผักกาดลุย20 บาท มะเขือเทศลูกเล็ก20 บาท อันนี้ฝักกระเจี๊ยบ35 บาท ดอกแค30 บาท กระเทียมไทย135ชีฝรั่งร้านนี้40มะละกอร้านนี้ยกถุง70 บาทนะคะ พริกสวนเชียงใหม่60 บาท มะนาว2ใบ5ลุยร้านนี้16 บาทค่ะ ตั้งโอ40มะเขือเทศท้อก็25แครอท25ไชเท้า15คะน้าต้นเล็กร้านนี้10 บาท ต้นใหญ่12 บาทราคากลับกันป่ะคะเนี่ย ผักชีร้านนี้40ลุย15กวางตุ้ง12ดอกกระหล่ำจีน40ยอดคะน้าฮ่องกง40เห็ดอันนี้3แพ็ค20คะน้าร้านนี้ก็15แครอท20กระเทียมจีน75หอมใหญ่30ดูกันชัดๆอีกทีนะคะผักชีไทยกิโลกรัมละ25 บาท ผักกาดหอม15 บาท ถูกตกใจมากเลยค่ะผักชีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้รับชมและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ